สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ The Factory Corner นะครับนะวันนี้เรามีกิจกรรมของทาง ซี พี นะครับ นั่นก็จะเป็นชมรมนะครับผู้รักอาหารเนาะ วันนี้เชฟก็ได้รับเชิญมามาทำอาหาร black box นะครับเนาะยังไม่รู้เลยว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวต้องไปลุ้นกันนะว่าวันนี้เขาจะได้กินอะไร แล้วเชฟจะทำอาหารเมนูอะไรครับ เดี๋ยวตามไปดูกันครับ
คืออะไรตัวเองก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้แบบไม่รู้จริงๆนะครับ ก็
มีคนที่รู้มีคนที่รู้มีพี่คนเดียว
ก็ โอเค ก็เลย จังหวะนี้นะครับ เรามาลุ้นพร้อมๆกันนะครับว่า Black Box ครั้งนี้ของเราคืออะไรนะครับ
อ่าต้องลุ้นด้วยให้ทุกคนถ่ายนะเล่นเกม
อ๋อโอเค
โอ้
ลืมไปก่อนเปิดดีกว่า
เล่นเกมเล่นเกมข้างในข้างใน
อืม
เออรางวัลอ่ะผมมีเยอะมาก
ยังไม่รู้เลยว่าจะถามอะไรยกมือแล้ว ค่ะอ่า หลังจากเขาขายของกันไปแล้วนะลงพรีเมียมเดี๋ยวเราจะไปดูเฉลยว่าจริงหรือเปล่า
โอเค ขออนุญาตให้เชฟเปิดหน่อยละกันครับ
อ่ะ อ่ะ
อ่ะพร้อมนะครับอ่ะนับนะ
เอายังเอายัง
หนึ่ง สองเปิดเลยครับ
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ไหมใช่ไหม
โอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยติดเต็มเลย
หมูฮ้องหมูฮ้อง
หมูหอมหมูหอมหมูหอมจริงๆด้วย
คนก็อาจจะรู้จักนะแบบรสชาติมันก็อาจจะแบบ เขาเรียกว่าไงอ่ะหวานๆแล้วก็มีสามเกลอใช่ไหมหลักๆเลยรากผักชีพริกไทย แต่ว่าถ้ากินแบบธรรมดาใช่ว่าน่าจะเบื่อเนาะ ใช่ใช่อุตส่าห์มาแล้ววันนี้นะครับก็อาจจะทำเป็นแนวเดี๋ยวไปทำเป็นหมูฮ้องแบบฝรั่งเลยกันนะครับ เดี๋ยวจะลองดูว่ามันกินได้หรือเปล่า หมูชีวาโอเมก้าสามนะครับเป็นหมูฮ้องสูตรภูเก็ตเนาะ เดี๋ยวต้องลองชิมดูก่อนว่ามันรสชาติแบบไหน นะครับ กรอบหวานๆเนาะเค็มๆ อันนี้มันก็คล้ายๆกับคล้ายๆพะโล้ ถ้าจะทำอาหารฝรั่งน่าจะใส่มี pumpkin มีซาลซ่าเข้าไปน่าจะใช้ได้ เดี๋ยวลองดูครับ เริ่มแรกทีนี้เราก็เอาซอสแยกกับตัวเนื้อสัตว์ก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะเอามาทอดนะให้มันมี texture กรอบขึ้นมานิดนึงจะได้กินแล้วไม่เบื่อนะครับ เดี๋ยวทอดให้มันแห้งก่อน เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอาซอสเข้ามาเคี่ยวใหม่แล้วก็เสิร์ฟไปกับคู่กับ pumpkin ตอนนี้เรามีซอสนะมี pumpkin อันนี้ก็เป็นซอสจากของเขานะครับ เชฟเอามาเคี่ยวเพิ่ม reduce ครับ ส่วนตัวฟักทองเนี่ยเราเพิ่มครีมเข้าไปหน่อย เพิ่มครีมให้มัน rich ขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง น่าจะไปด้วยกันได้ดีหมูสามชั้นกับตัวฟักทอง เดี๋ยวเราใส่ซอสตัวพิเศษของเราเข้าไปซอส secret นะซอสเบียร์ดำ มาแล้ว อันนี้ก็มีมะเขือมีกระเทียมมีหอมแดงมีพริกขี้หนูเนาะแล้วก็ผักชี อันนี้ก็เน้นรสชาติไทยๆให้มันรสจัด มีผักชีให้เชฟบ้างป่ะ โอเค ได้แล้ว ครับ
ว้าว
เร็วมาก
เร็วมากเลยอ่ะตบมือตบมือเมนู black box ของเรา เชฟถือมาเองเลย
น่าจะอร่อยจริงๆแหละดูแล้ว ไม่ถามว่าอร่อยไหม
ขออธิบายอีกรอบแล้วกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวหมูฮ้องนะฮะ เชฟเอามาแยกซอสก่อนนะครับ พอแยกซอสเสร็จแล้วก็เนี่ย ก็จะเอาหมูไปทอดให้มันมีความกรอบนิดนึงนะครับ ส่วนตัวซอสเนี่ย จากกรองมาแล้วก็เอามาใส่กาแฟเอสเปรสโซ่เข้าไปนะครับ มันจะได้มีความเขาเรียกกลิ่นอายของความเป็น western เข้ามานะครับ ส่วนการเสิร์ฟเนี่ยเชฟก็เสิร์ฟคู่กับตัว pumpkin ก็คือเอาฟักทองมาบดนะครับ ใส่กับครีมแล้วก็เนยเข้าไปนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ยจะใส่ตัว tomato salsa นะครับ ก็จะเป็นมะเขือเทศแบบสดๆนะครับ เอามาสับนะใส่ผักชีกระเทียมพริกไทยนะครับ แล้วก็น้ำมันมะกอกนะครับ มันก็จะมีความเปรี้ยวมีความ สดชื่นหน่อยนะครับ เวลาทานเข้าไปเนี่ยมันก็จะช่วยให้ว่าหมูฮ้องเนี่ยมันจะไม่เลี่ยนมากนะครับ ก็ได้หน้าตาแบบนี้เชฟก็ จากปกติซองเท่าไหร่ฮะเนี่ย ร้อยสามสิบเก้าใช่ไหมครับ อันนี้ใช้ใช้ประมาณซองครึ่ง นะครับ ประมาณซองครึ่งร้อยสามสิบเก้าก็ประมาณสองร้อยบาท อาจารย์นี่ขายได้เท่าไหร่ฮะเนี่ย ถ้าเป็นร้านอาหาร อันนี้เชฟว่าสี่ร้อยห้าสิบห้าร้อยก็ไม่น่าเกลียดเนาะ
อาจจะเป็นเมนูใหม่ประจำร้านก็ได้
ครับ หมูฮ้องสไตล์เท็กซัส ครับเหี่ยขอ
คุณเชฟมากครับ
หัวหน้าทีมผลิตชิมก่อนเลยนะครับ
อ่ะอันนี้คือผู้ผลิต
หนักเลยครับ
ต้องชิมก่อน
แต่เชฟว่าโอเคนะอร่อยครับอร่อย เดี๋ยวโต๊ะที่เหลือเชฟลงไปทำเพิ่มให้ครับ
ขอบคุณเชฟมากครับ
โอเคครับก็จบไปแล้วครับกับรายการ Black Box ของ ซี พี นะครับวันนี้เชฟได้หมูฮ้องมานะครับตอนแรกก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับก็วันนี้ดูแล้วเขา happy กันนะครับนะรอดตัวแล้วครับไว้เจอกันใหม่รอบหน้าครับบ๊ายบาย ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย